ด้านประธานสภาหอการค้าจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ เปิดเผยว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ส่งผลให้เศรษฐกิจจังหวัดอุบลราชธานีช่วงไตรมาสแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ชะลอตัวค่ะ
เกิดใหม่ใน
นายนิมิตสิทธิไตรประธานสภาหอการค้าจังหวัดอุบลราชธานี กล่าวถึงภาพรวมเศรษฐกิจจังหวัดอุบลราชธานีในช่วงไตรมาสแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ว่าสภาพเศรษฐกิจโดยรวมเกิดการชะลอตัว แต่มีแนวโน้มที่ดีกว่าในช่วงเดียวกันของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และหากดูที่พื้นฐานของเศรษฐกิจแล้วพบว่าจังหวัดอุบลราชธานีมีศักยภาพด้านเศรษฐกิจอย่างชัดเจน เพราะนอกจากจะเป็นจังหวัดที่มีผลผลิตทางการเกษตรที่หลากหลายและได้รับความนิยมแล้ว ยังเป็นจังหวัดที่มีพื้นที่ติดกับประเทศเพื่อนบ้านถึงสองประเทศคือ สปป.ลาวและกัมพูชา ดังนั้นจึงมีการค้าขายกับประเทศเพื่อนบ้านด้วยเปิดไตรมาสแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม การค้าขายชายแดนเป็นไปในทิศทางที่ดี เมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ส่วนสินค้าที่มีการส่งออกมากที่สุด คือวัสดุก่อสร้าง น้ำมัน และสินค้าด้านการเกษตรตามลำดับ แต่เมื่อมีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ส่งผลให้การค้าขายหยุดชะงักชั่วคราว เพราะมีการปิดด่านพรมแดนทุกจุด เพื่อความปลอดภัยและป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสชนิดนี้ส่งผลให้เศรษฐกิจภาพรวมตลอดจนการค้าขายที่กำลังจะไปได้ดีต้องหยุดชะงักชั่วคราว ประธานสภาหอการค้าจังหวัดอุบลราชธานีบอกว่า ส่วนตัวเชื่อว่าหากสถานการณ์กลับเข้าสู่ภาวะปกติ จะทำให้การค้าขายชายแดนกลับมาคึกคักอีกครั้ง แต่ก็ต้องใช้เวลาพอสมควร นอกจากนี้ยังพบว่าในช่วงสถานการณ์เช่นนี้ส่งผลให้สินค้าหลายรายการได้รับผลกระทบอย่างรุนแรง และมีสินค้าหลายรายการที่ยอดขายเพิ่มสูงขึ้นโดยสินค้าที่ยอดขายเพิ่มขึ้นคือสินค้าประเภทวัสดุก่อสร้าง อาจเนื่องมาจากคนอยู่บ้านมากขึ้น จึงมีการปรับปรุงบ้านเรือนที่อยู่อาศัย ทำให้สินค้าประเภทวัสดุก่อสร้างมีตัวเลขที่เพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ขณะเดียวกันอัตราการว่างงานของผู้ที่กลับมาจากภาคอุตสาหกรรม ซึ่งกลับมาใช้ชีวิตในบ้านเกิด ก็เป็นปัจจัยที่ทำให้ต้องคิดว่าจะมีการส่งเสริมด้านอาชีพกลุ่มคนเหล่านี้อย่างไร ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีมีงานทำดังนั้นทางหอการค้าจังหวัดอุบลราชธานีร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชนที่เกี่ยวข้อง จึงมีการคิดและวางแผนทั้งระดับจังหวัดและภาคเอกชน เพื่อผลักดันให้เกิดแนวทางที่ชัดเจนเป็นรูปธรรมในการช่วยเหลือ อาทิการจัดทำโครงการตลาดสร้างสรรค์ เป็นตลาดที่เปิดโอกาสให้ผู้ที่มีผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจนำมาวางขาย แต่ต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขด้านความปลอดภัยในการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งขณะนี้มีการพิจารณาจุดที่จะมีการเปิดตลาดหลายจุด อาทิห้วยวังนอง ห้วยม่วง บริเวณริมแม่น้ำมูล โดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะมีการหารือกันและเลือกจุดที่เหมาะสมต่อไป ที่สำคัญยังมีการฝึกอาชีพ รวมทั้งการดึงคนเข้ามาอยู่ในภาคเกษตรแบบคนรุ่นใหม่ ส่วนตัวเชื่อว่าหากมีการผลักดันด้านการทำภาคเกษตรให้สำเร็จอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน ใช้ความเป็นคนรุ่นใหม่ในการพัฒนาสินค้าด้านการเกษตรให้มีมูลค่า หรือที่เรียกว่าทำน้อยได้มาก ก็น่าจะเป็นทางเลือกหนึ่ง ที่ทำให้เศรษฐกิจจังหวัดอุบลราชธานีดีขึ้นได้เช่นเดียวกัน และจะทำให้จังหวัดอุบลราชธานีสามารถฝ่าวิกฤตนี้ไปได้อย่างดีพอสมควร
เราต้องยอมรับว่าถึงช่วงนี้เราถือว่าเป็นช่วงถดถอยนะครับ มันชะลอตัวมาบ้างแล้วแหละ แต่มันมาถดถอยตอนโควิดมานะครับ แต่อย่างไรก็แล้วแต่ถ้าดูเนื้อเนื้อหาของพื้นฐานของอุบลแล้วเนี่ย อุบลเองมีมีศักยภาพทางเศรษฐกิจค่อนข้างที่จะ ชัดเจนว่าเป็นเมืองเกษตรนะครับ เป็นเมืองค้าขายมีชายแดนติดสองประเทศนะครับ เพราะฉะนั้น ช่วงปีหกสามมาเราดีใจเพราะตัวเลขการค้าขายชายแดนเนี่ยค่อนข้างจะดีนะครับ เมื่อเทียบกับปีหกสอง แต่พอมาโควิดเนี่ยก็ถือว่าเหมือนเหมือนกับมันการหยุด เรียกว่าหยุดว่าก็ได้นะครับ เพราะมีการปิดพรมแดนนะครับ เพราะฉะนั้นเศรษฐกิจในส่วนภาพรวมของตัวเลขที่กำลังไปดีมันถูกมันถูกภาวะ สิ่งแวดล้อมสิ่งรอบข้างคือโควิดเนี่ยมาทำให้เราหยุด ซึ่งถือถือว่าเป็นการหยุดชั่วคราวนะครับ เพราะฉะนั้นการค้าขายชายแดนถ้าหากสมมติว่าโควิดซาลงไปเนี่ยก็เชื่อว่า ก็จะกลับมาดีเป็นลำดับ แต่ต้องใช้เวลานิดหนึ่งครับในส่วนนี้ สภาวะเศรษฐกิจโดยโดยโดยรวมแล้วเนี่ยเราเชื่อว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีหลายตัวที่ได้รับผลกระทบค่อนข้างรุนแรง มีหลายตัวที่ที่ที่ได้ประโยชน์ โดยเฉพาะเรื่องของภาคเกษตรอย่างเงี้ยวัสดุก่อสร้างชัดเจนว่าได้รับผลบวกในแง่ของยอดขายในแง่ของการกระตุ้นเศรษฐกิจก็เป็นส่วนดีเหมือนกันว่าในภาวะที่มันรวมๆแล้วมันยังมีบางตัวที่ชี้เห็นว่ามีศักยภาพในในทางที่จะดีมากขึ้น แต่ขณะเดียวกันอัตราการว่างงานของคนที่กลับมาจาก ภาคอุตสาหกรรมและก็ภาคบริการต่างๆ ที่กลับมาบ้านเนี่ยก็เป็นปัจจัยที่เราคิด ว่าจะทำยังไงในในภาวะที่มีคนว่างงานมาอยู่ในพื้นที่ค่อนข้างมาก เราก็เลยก็มีการคิดวางแผนหลายระดับทั้งระดับจังหวัดทั้งระดับของภาคเอกชนเอง ซึ่งหลายหลายส่วนเราก็พยายามที่จะ ทำให้ให้บรรยากาศตรงนี้ได้มีคำตอบที่จะทำให้การเดินหน้าในอีกหลายเดือนข้างหน้าจนถึงสิ้นปีเนี่ย มีการแก้ไข ควบคู่กันไป เช่นจะมีการทำตลาดสร้างสรรค์ มีการฝึกอาชีพนะครับ รวมทั้งการดึงคนเข้ามาอยู่ในภาคเกษตรของคนรุ่นใหม่หนุ่มสาว ก็เชื่อว่าถ้าเราสามารถทำสำเร็จและคนหนุ่มสาวสามารถยึดภาคเกษตรที่เป็นภาคที่สำคัญของเราเนี่ย ต่อเนื่องเสริมเนื่อง แต่ใช้ความเป็นคนรุ่นใหม่พัฒนาให้มีมูลค่าที่เรียกว่าทำน้อยได้มาก ก็น่าจะเป็นทางเลือกหนึ่งที่ทำให้เศรษฐกิจอุบลดีอีกปีหนึ่งก็ได้นะครับ เพราะว่าอุตสาหกรรมที่จะมาในอนาคตหรือว่าการผลักดันส่วนใหญ่ก็อยู่ในมุมภาคเกษตรทั้งนั้นนะครับ และก็ภาคส่งออก เพราะนั้นก็เชื่อว่าเศรษฐกิจอุบลก็คาดหวังว่าจะผ่านวิกฤตตรงนี้ไปได้
ประธานสภาหอการค้าจังหวัดอุบลราชธานียังบอกด้วยว่าในการประชุมหอการค้าทั่วประเทศครั้งที่ สามสิบแปด ระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ จังหวัดอุบลจะเป็นเจ้าภาพในการประชุม ดังนั้นจึงมีการเตรียมความพร้อมอย่างเต็มที่ทั้งในด้านสถานที่จัดการประชุม และสถานที่รองรับผู้ที่มาร่วมประชุมซึ่งขณะนี้ทุกอย่างได้มีการเตรียมความพร้อมไว้หมดแล้ว แต่ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติโดยเร็ว และสามารถจัดการประชุมได้หรือไม่อย่างไร